ก็สวัสดีครับ Ajarn A PMI Academy Pro นะครับ ในช่อง Ajarn A Channel นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ก็ถือว่าที่เขาเรียกว่า PMBOK เซเว่น Edition Guide นะครับ หรือภาษาเต็ม ๆ เขาเรียกว่า A Guide to the Project Management Body of Knowledge วันนี้นะครับผมก็จะมา Introduction ในภาพรวมให้ฟังนะครับว่าในเนื้อหาของตัว book ตัวที่สองเนี่ยของ เซเว่น Edition เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตัว PMBOK Guide เนี่ย เซเว่น Edition มันจะประกอบไปด้วยอยู่ สี่ section หลัก ๆ ถ้าจากภาพเราจะเห็นได้ว่ามันจะมี สี่ section ก็คือว่า Introduction Project Performance Domain Tailoring Model Method และก็ Artifact โดยหัวข้อวันนี้ก็จะพูดถึงบทนำนั่นเอง ในหัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยเขาเรียกว่าโครงสร้างของคู่มือนะครับ PMBOK Guide เป็นยังไง หัวข้อที่ หนึ่งจุดสอง ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวคู่มือ PMBOK กับมาตรฐานการจัดการโครงการนะครับ ก็คือที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะครับ ที่อาจารย์ทำไว้ เก้า คลิป หนึ่งจุดสาม ก็คือการเปลี่ยนแปลงของคู่มือ PMBOK จะได้เข้าใจมากขึ้น มันอาจจะซ้ำในหัวข้อที่ผ่านมา แต่ก็คือเป็นการทบทวนนั่นเอง หัวข้อที่ หนึ่งจุดสี่ ก็คือความสัมพันธ์กับมาตรฐาน พี เอ็ม ไอ นะครับเป็นยังไง ส่วนโดเมนที่ สอง เขาเรียกว่าโดเมนประสิทธิภาพของโครงการ มีทั้งหมด แปด หัวข้อ แปด โดเมนนั่นเอง ในหัวข้อที่ สองจุดหนึ่ง เขาเรียกว่าโดเมนประสิทธิภาพของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สองจุดสอง นะครับโดเมนประสิทธิภาพของทีม performance team นั่นเอง หัวข้อที่ สองจุดสาม นะครับเขาเรียกว่าแนวทางการพัฒนาและโดเมนประสิทธิภาพของวงจรชีวิตนะครับเราก็จะได้ดูว่าการ development approach and life cycle เป็นยังไงในโดเมนนี้นะครับจะเข้าใจมากขึ้น ในหัวข้อที่ สองจุดสี่ planning performance domain ก็คือโดเมนประสิทธิภาพการวางแผน หัวข้อที่ สองจุดห้า เรียกว่าตัว project work performance domain นะครับก็คือโดเมนประสิทธิภาพการทำงานของโครงการ หัวข้อที่ สองจุดหก ก็คือโดเมนประสิทธิภาพการจัดส่งหรือว่า delivery performance domain ในหัวข้อที่ สองจุดเจ็ด ก็คือ measurement performance domain นะครับโดเมนประสิทธิภาพการวัดผลนั่นเอง และหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือหัวข้อที่ สองจุดแปด ก็เรียกว่า uncertainty performance domain นะครับก็คือโดเมนประสิทธิภาพความไม่แน่นอนนะครับหรือเรื่อง risk นั่นเอง พอเราเข้าใจทั้ง แปด โดเมนแล้วนะครับมันจะเป็น section ที่ สามเขาเรียกว่า tailoring จริงๆ คือการเขาเรียกปรับแต่งนั่นเองนะครับเราจะเห็นภาพรวมว่าหัวข้อ สามจุดหนึ่ง ก็คือภาพรวมของการ tailoring คืออะไร สามจุดสอง ว่าทำไมเราต้องมีการปรับแต่ง หัวข้อที่ สามจุดสาม ก็คือสิ่งที่ต้องปรับแต่งนะครับอะไรที่เราจะต้อง tailor หัวข้อที่ สามจุดสี่ เขาเรียกว่า the tailoring process ก็คือกระบวนการปรับแต่งนั่นเอง หัวข้อที่ สามจุดห้า เขาเรียกว่า tailoring the performance domain ก็คือการปรับแต่งโดเมนประสิทธิภาพครับมันมีทั้ง แปด โดเมน เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะปรับแต่งขนาดไหน หัวข้อที่ สามจุดหก เขาเรียกว่าการวินิจฉัย diagnostic หรือหัวข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสรุปนะครับว่าไอตัวการปรับแต่งหรือ tailoring เนี่ยมันยังไง ส่วนหัวข้อสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่า models method and artifact ก็คือโมเดลมีอะไรบ้างวิธีการแล้วก็สิ่งที่เราสร้างขึ้น เพื่อสื่อสารในโปรเจกต์มีทั้งหมด เจ็ด หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่ สี่จุดหนึ่ง เขาเรียกว่าภาพรวมของมันคืออะไรอธิบาย หัวข้อที่ สี่จุดสอง เรียก commonly used model ก็คือว่าโมเดลที่ใช้กันทั่วๆไป หัวข้อที่ สี่จุดสาม เขาเรียก model apply across performance domain นะครับก็คือโมเดลที่ใช้ทั่วไป แล้วก็คือข้ามฟังก์ชัน apply หลาย ๆ โดเมนนั่นเอง หัวข้อที่ สี่จุดสี่ ก็คือเขาเรียกว่า commonly used method วิธีการที่ใช้กันทั่วไปนั่นเอง สี่จุดห้า method apply across performance domain ก็คือวิธีการที่ใช้กับโดเมนประสิทธิภาพต่าง ๆ ครับ หัวข้อที่ สี่จุดหก ก็คือ commonly used artifact ก็คือสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้กันทั่วไป แล้วหัวข้อสุดท้ายก็คือเอา artifact apply across performance domain ก็คือว่าเราเอาสิ่งที่เราสร้างขึ้นเนี่ยเราไป apply ในหลาย ๆ โดเมนเนี่ยเป็นยังไง อันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อหาหลักๆ ของตัว PMBOK เจ็ด Edition เลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็จะมาอธิบายในหัวข้อที่ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ Introduction นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นหัวข้อที่ สอง สาม สี่ ตามลำดับ Introduction ก็คือเราแนะนำก่อนนะครับ โดยหัวข้อแรกเขาเรียกว่าโครงสร้างของ PMBOK Guide เป็นยังไงของคู่มือ PMBOK Guide โดยที่โครงสร้างของคู่มือ PMBOK อย่างอธิบายไปคร่าวๆมาแล้วนะครับไอ้ section ที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นของโดเมนประสิทธิภาพการทำงานของโครงการ ส่วนนี้นะครับก็จะระบุแล้วก็อธิบายว่าโดเมนประสิทธิภาพการทำงานนะครับ performance domain แล้วกันเนาะของโครงการเนี่ยทั้ง แปด โดเมนเนี่ยที่ประกอบกันเนี่ยมันจะมีการ integrate หรือเขาเรียกบูรณาการนะครับเพื่อให้ส่งมอบโครงการและผลลัพธ์ที่ตั้งใจไว้ได้สำเร็จ ส่วน section ที่สำคัญ section ที่สองเนี่ยเขาเรียกว่า tailoring คือการปรับแต่ง ส่วนนี้ก็จะอธิบายว่าการปรับแต่งคืออะไร และนำเสนอภาพรวมของสิ่งที่ต้องปรับแต่ง และวิธีการปรับแต่งโครงการในแต่ละโครงการนั่นเอง แล้วหัวข้อที่ section ที่สามนะครับก็คือ Model Method and Artifact ส่วนนี้นำเสนอคำอธิบายสั้นๆ เกี่ยวกับโมเดลต่างๆ วิธีการ และสิ่งที่เราประดิษฐ์ที่ใช้กันทั่วไป โดยโมเดล Method และ Artifact เหล่านี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงตัวเลือกต่างๆ ที่ทีมโครงการหรือ project team เนี่ยสามารถใช้เพื่อส่งมอบผลงาน จัดระเบียบการทำงาน และเปิดใช้งานการสื่อสารและการทำงานร่วมกันนั่นเอง อันนี้คือโครงสร้างหลักๆของมันนะครับ ในหัวข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ เราจะมาดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างคู่มือ PMBOK กับมาตรฐานการจัดการโครงการเป็นยังไงบ้าง โดยที่ความสัมพันธ์ระหว่างแนวทาง PMBOK และมาตรฐานการจัดการโครงการนั้น โดยทั่วไปก็คือว่าการทำงานในตัว performance domain นะครับ หรือเขาเรียกว่า project performance domain เนี่ย โดเมนประสิทธิภาพของโครงการนั้น ได้รับการชี้นำโดยหลักการการจัดการโครงการนะครับ ตามที่อธิบายไว้ในมาตรฐานการจัดการโครงการนะครับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ หลักการก็คือบรรทัดฐานนะครับ fundamental norm นะครับ แล้วก็ความจริงหรือ value หรือคุณค่าพื้นฐานนั่นคืออะไร โดยที่หลักการสำคัญของการจัดการโครงการเนี่ยให้คำแนะนำเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของบุคคลนะเกี่ยวข้องกับ people นะครับที่เกี่ยวข้องในโครงการ ในขณะที่หลักการเหล่านี้มีอิทธิพล และกำหนดโดเมนประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนั่นเองนะครับเราเอา แปด โดเมนเนี่ยมา merge กัน แม้ว่าจะมีความทับซ้อนกันในเชิงแนวคิด ระหว่างหลักการและโดเมนประสิทธิภาพนะครับ principle กับโดเมนอาจจะทับกัน แต่หลักการจะต้องชี้นำพฤติกรรม ในขณะที่ตัวโดเมนประสิทธิภาพเนี่ยนะครับก็จะนำเสนอพื้นที่ที่โฟกัสกว้างๆ เพื่อแสดงพฤติกรรมดังกล่าวเดี๋ยวเรามาดูนะครับในรูปที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับว่าแสดงให้เห็นว่าหลักการการจัดการโครงการเนี่ยนะครับ principle เนี่ยอยู่เหนือโดเมนประสิทธิภาพอย่างไร โดยให้คำแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมในโดเมนและประสิทธิภาพในแต่ละโดเมน จากรูปนี้นะครับคุณจะเห็นได้ว่าเนี่ย principle of project management นะครับมีทั้ง สิบสอง principle ในส่วนพวกนี้มันจะ guide behavior พฤติกรรม แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับทั้ง แปด โดเมนนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะขยายรูปให้ดูเห็นๆเลยนะครับเนี่ยเราเรียนไปแล้ว สิบสอง ตัว principle มันไกด์พฤติกรรม principle ของ project management มีอะไรบ้างเห็นไหม ก็คือที่อธิบายไปแล้วนะครับ be a diligent respectful เคารพนะครับเราให้การดูแลอย่างดี create บรรยากาศที่การทำงานร่วมกัน แล้วก็พยายามที่จะให้ stakeholder มีส่วนร่วมให้มากที่สุด focus on value มีการตรวจสอบ evaluate รับรู้การตอบสนองเวลามันมี interact กันในโปรเจกต์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็คุณจะต้องมีความเป็นผู้นำหลากหลาย behavior เป็นยังไง แล้วก็เนี่ยปรับแต่งตามบริบทของโครงการ สร้างคุณภาพเพื่อเข้าสู่ process แล้วก็งานที่ออกไปนะครับ แล้วก็พยายามที่จะเสาะแสวงหาความซับซ้อน navigate หามันนะครับ พอหามีความซับซ้อนอาจจะมีความเสี่ยง แล้วก็พยายามที่จะ response อย่าง optimize ก็คือคุ้มค่านั่นเอง แล้วเราก็ต้องห้อมล้อมด้วยการปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการยืดหยุ่น และสามารถที่จะ change ได้เสมอนะเพื่อให้ตามที่ต้องการของในอนาคตนั่นเอง แล้วมัน guide behavior ยังไงอ่าตัวนี้นะครับมันจะ guide behavior ตามนี้นี่ behavior ในด้านของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย stakeholder เกี่ยวกับทีม เกี่ยวกับ approach ที่เราจะใช้ในการ manage เห็นไหมในการ planning งานที่จะออกมาหรือการส่งมอบ การวัดผลหรือความไม่แน่นอนนะครับเนี่ยเขาเรียก project performance domain ทั้ง แปด โดยที่ principle ทั้ง สิบสอง จะไกด์พฤติกรรมในการที่เราจะได้ performance ออกมานะครับ อันนี้ก็คือ key หลักๆของมัน ในหัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็คือ change to the PMBOK Guide อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของคู่มือนะ อาจารย์อธิบายหลายครั้งมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือจะเข้าใจหลักๆคอนเซ็ปต์ของมันก่อนแล้วกัน โดยที่หัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม เนี่ยเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงคู่มือ PMBOK โดยที่วิธีการทำงานเนี่ยที่ง่ายขึ้นด้วยคู่มือ PMBOK ซึ่งไอ้คู่มือ PMBOK ฉบับนี้นะครับก็จะเน้นการส่งมอบผลลัพธ์นะครับ delivery outcome โดยไม่คำนึงถึงแนวทางที่โปรเจกต์ทีมใช้ ก็จะมีการปรับแต่งคือการปรับแนวทางการจัดการโครงการ การกำกับดูแลและกระบวนการอย่างตั้งใจ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและงานที่ทำโดยในการนำแนวทางโครงการทั้งหมดมาใช้ในคู่มือของ PMBOK ฉบับนี้นะครับตระหนักดีว่ามันไม่ใช่สิ่งพิมพ์ใดที่จะสามารถรวบรวมเครื่องมือ คือเทคนิคหรือแนวทางปฏิบัติทั้งหมดที่โปรเจกต์ทีมอาจจะใช้ก็ได้ แต่มันเป็นหัวข้อที่ควรจะใช้นะครับ ดังนั้นในตัว PMBOK ฉบับนี้จึงนำเสนอโมเดล วิธีการแล้วก็artifact สิ่งที่ประดิษฐ์กันที่ใช้ในการทั่วไปอย่างมากมายนะครับที่ผู้ปฏิบัติงานโครงการเนี่ยสามารถใช้เพื่อทำให้สำเร็จลุล่วงได้นะครับ อันนี้ก็คือมันไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด แต่มันก็เป็นตัวหลักๆ ที่จะมานำเสนอนั่นเองนะครับ อ่าเรามาดูความสำคัญดีกว่านะครับที่ พี เอ็ม ไอ Standard มันเป็นยังไงนะครับ ในคลิปนี้นะครับหัวข้อของมันก็จะอธิบายว่าไอความสำคัญของ พี เอ็ม ไอ Standard เนี่ยมันคืออะไร โดยข้อมูลในคู่มือนี้นะครับก็อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับ พี เอ็ม ไอ Standard ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเนื้อหาดิจิทัลของ พี เอ็ม ไอ โดยแพลตฟอร์มดิจิทัลนี้จะครอบคลุมแนวทางปฏิบัติทั้งปัจจุบันและกำลังที่จะเกิดขึ้น รวมถึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์มาตรฐานนะครับใน library ของ พี เอ็ม ไอ นั่นเองในห้องสมุดของ พี เอ็ม ไอ นอกจากนี้ยังรวมถึงตัวการใช้งานจริงในบริบทและกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ โดยที่ พี เอ็ม ไอ Standard เนี่ยได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความก้าวหน้าและการเปลี่ยนแปลงในการส่งมอบโครงการนั่นเอง โดยที่ตัว พี เอ็ม ไอ Standard เนี่ยจะมอบองค์ความรู้ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาพร้อมการเข้าถึงแบบ Real Time และข้อมูลเชิงลึกที่สอดคล้องกับมาตรฐาน พี เอ็ม ไอ และได้รับการตรวจสอบอย่างรอบคอบจากคณะผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่มีความเชี่ยวชาญหลากหลายสาขานั่นเองนะครับ มั่นใจได้ว่าเป็นเอกสารที่แบบพัฒนาแบบ Real Time จริงๆนะครับ รูปนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวชี้วัดให้เห็นแล้วนะครับว่าการที่สมัย PMBOK หกเนี่ยมันมีมาตรฐาน มันมีไกด์มันมีทั้ง สิบ knowledge แล้วก็เวลาเรา manage ก็ทำ ห้า process group แล้วเราแล้วพอ edition เจ็ด เขาก็จะเปลี่ยนเป็นว่าเอาไอตัว standard project management เนี่ยจำได้ไหมฮะ สิบสอง principle ไกด์พฤติกรรม เพื่อทำให้เกิดขึ้นของ แปด โดเมนนั่นเองนะครับ แล้วเราสามารถติดตามได้นะครับในตัว digital platform อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหา Introduction สำหรับ PMBOK เจ็ด นะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าอยากเข้าใจมากขึ้นก็จะเป็นอยู่ในคลิปที่ผ่านๆมาที่อาจารย์เคยอธิบายไว้แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไว้เท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Ajarn A Channel นะครับ แล้วก็ พี เอ็ม ไอ Academy Pro ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ